สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ คลิปนี้เรามีขนมของเล่น Popin Cookin Cracky ชุดทำเครื่องดื่มมาเล่นกันค่ะ ขนมนี้นะคะเราก็ได้มาจากเพื่อนบ้านของเราช่อง Idea ดี ไอ วาย ทำเองได้ง่ายๆ ในช่องนั้นนะคะ เพื่อนบ้านของเราเขาก็ทำวิดีโอทดลองทำขนมชนิดต่างๆ จาก Popin Cookin Cracky หลายๆวิดีโอเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถลองไปติดตามกันได้นะคะ เพียงแค่ search ชื่อ Idea ดี ไอ วาย ทำเองได้ง่ายๆ ก็จะเจอช่องนี้แล้วล่ะค่ะ และนี่คือหน้าตาของห่อขนม Popin Cookin Cracky ที่เราจะทดลองทำกันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะห่อดูด้านในกันเลยดีกว่า ทำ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 แกะมาแล้วนะคะ ข้างในนี้เขาก็มีห่อส่วนผสมสามห่อ มีสีฟ้า สีเหลือง แล้วก็สีเขียว อืม มีอีกหรือเปล่า หมดแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะผสมเครื่องดื่มออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ข้างหลังเนี่ยเขาก็มีวิธีทำ มีรูปภาพประกอบมาให้เรา เขาบอกว่าเราต้องเตรียมน้ำสองร้อยมิลลิลิตร หนึ่งแก้ว แล้วก็มีแก้วสำหรับคน แล้วก็ช้อนคน แล้วก็ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องเทส่วนผสมห่อสีฟ้า ลงไปในน้ำ ใช้น้ำ ห้าสิบ มิลลิลิตร โอเค ห่อสีฟ้าเทลงไป เติมน้ำ ห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วก็คนค่ะ น้ำก็ออกมาเป็นสีฟ้า สีสวยดีจริงๆนะคะ ขั้นตอนต่อไป เทส่วนผสมสีเหลือง ใช้น้ำ ยี่สิบ มิลลิลิตร โอเค เอาห่อสีเหลืองมา เติมน้ำ ยี่สิบ มิลลิลิตร ก็ประมาณนี้ แล้วก็เทส่วนผสมลงไป แล้วก็คน โอ้ น้ำเป็นสีเหลืองดีจริงๆค่ะ อืม สีสวยดีจริงๆนะคะ ขั้นตอนต่อไป เทน้ำสีฟ้ากับสีเหลืองเข้ากัน โอเค น่าจะใช่นะคะ เทน้ำสีฟ้าแล้วก็สีเหลือง เทลงไปแบบนี้ อู้ น้ำเปลี่ยนสีค่ะ ว้าว น้ำเปลี่ยนสีเป็นสีชมพู ต่อไป เทห่อสีเขียว ผสมกับน้ำ สิบ มิลลิลิตร โอเค ห่อสีเขียว น้ำ สิบ มิลลิลิตร ใส่น้ำลงไปน่าจะประมาณนี้ แล้วก็ตามด้วยห่อสีเขียว อืม จะกลายเป็นสีอะไรนะ ว้าว ออกเป็นสีม่วงค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน โอเค เสร็จแล้วก็ เทลงไปในน้ำสีชมพู โอเค ค่อยๆเทลงไปแบบนี้ โอเค โอ้โอ ทำไมสีมันสลับชั้นกันไม่เหมือนกันในรูป ไม่แน่ใจว่าเราทำอะไรผิดไปหรือเปล่านะคะ แย่จัง แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะลองชิมดู รสชาติมันน่าจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตข้างล่างเขาจะเป็นสีขาว แล้วก็ข้างบนเป็นสีชมพู แต่ของเราเนี่ยมันสลับชั้นกันนะคะ เลยไม่แน่ใจว่าเราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร น่าจะดื่มได้เหมือนกัน รสชาติไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ เดี๋ยวเราขอชิมดูก่อนนะคะ อืม โอ้ รสชาติไม่เลวเลยค่ะ มันออกเหมือนเปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยดีค่ะ ก็ อืม ก็เป็นเซตทำขนมจาก Popin Cookin Crackly ที่น่าสนใจเดียวทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าเป็นเซตทำเครื่องดื่มที่สนุกอร่อย สีสวยแล้วก็ทำได้ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่ม Subscribe หรือปุ่มติดตามได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีวิดีโอหรือว่าของเล่นใหม่ๆ แล้วเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาร่วมสนุกกับเราด้วยอ๋อ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องเพื่อนบ้านของเราช่อง ไอเดีย ดี ไอ วาย ทำเองได้ง่ายๆด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก แล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ